เฮลโล ทักทายสบายดีทุกคน มาพบกันมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเมนูนี้เลยนะทุกคน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มซั่วโตอึ่งทุกคน ผู้ใดเคยกินแน่ ก็เชื่อว่าหลายคนก็สิเคยกินหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ สำหรับข้อยเองปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยมื้อนี้นะ ครั้งแรกของปีเนาะ ก่อนที่สินำอึ่งมาเฮ็ดอาหารการกินหรือว่ามาปรุงแต่งเนาะ เฮาก็สิมาต้มน้ำร้อนให้มันฟดๆซะก่อน แล้วก็เอาอึ่งนี่ลงไปลวก ลวกประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะทุกคน หลังจากลวกแล้วเราก็สิมาเอาน้ำเย็นใส่เนาะ แล้วก็เอามา เฮาก็เอามือนี่ลูบๆหนังของอึ่งนี่นะ ลูบหนังทางนอกนี่มันออกเนาะ เอาความเมือกความหยังหั้นแหละออกให้มันเบิดทุกคน แล้วหลังจากหั้นก็สิเอาเกลือมาคั้นบัดนี้ทุกคน คั้นแบบนี้หั้นนะจะดับกลิ่นคาวได้ดีทุกคนเอ้ย พากันเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าว่าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดเนาะ หลังจากคั้นเกลือแล้ว แล้วเราก็สิเอาไปล้างน้ำสะอาดให้ประมาณ สามถึงสี่ น้ำพู้นแหล้วเนาะทุกคนเนาะ ให้น้ำมันใสสะอาด เพื่อรับประกันบ่ให้มีกลิ่นคาว ที่จริงเราก็สั่งว่าเอาอึ่งแม่ไข่เนาะทุกคน แต่ว่าเราบ่ได้ไปเลือกด้วยตนเองหั้นนะ ให้แม่ค้าเขาเจ้ามาส่งให้อยู่เฮือน ซื้ออึ่งโลนึงก็ได้อึ่งไข่ประมาณ สองสาม ตัวนี่แหละทุกคน บ่กายนี่เนาะ แล้วเราก็สิมาค้างหม้อแกงเลยเนาะทุกคน ตำหัวผักบั่ว หมักเผ็ดแห้ง ลงไปใส่น้ำฟดๆเนาะ ใส่หัวสิงไค ใส่หัวข่าทุกคนเอ้ย แล้วก็เก็บใบมะขามส้มๆหั่นมาใส่ เอาอึ่งลงไปต้มเนาะทุกคน หลังจากหม้อฟดแล้ว แล้วก็เพิ่มน้ำปลาแดกลงไป ทุกคนมักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายเด้อ สำหรับน้ำปลาแดกนี่เนาะ มาฮอดตอนนี้ก็เห็นความแตกต่างเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง เวลาต้มอึ่งไปโดนๆแล้วน้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำแบบนี้เนาะทุกคน ข้อยก็ตกใจว่า เอ้า หรือว่าขี้โพนอึ่งให้มันแตกออกมาบ่ มันจะค่อยดำหั้นนะ ข้อยก็กวดสอบเบิ่งแล้ว ก็บ่เห็นมีขี้ดินขี้เหงื่ออิหยังเนาะ รสชาติก็คือเก่าทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยัง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ
ทักทายสบายดีทุกคน มาพบกันอีกแล้วมื้อนี้ทุกคนเอ้ย มื้อนี้สิพามากินข้าวกับต้มอึ่งเนาะทุกคนเนาะ ต้มซั่วอึ่งนี่นะ ทุกคนเอ้ย สิเว้าให้ฟัง อันข้อยหั้นนะเฮ็ดผิดพลาดอันใดเนาะ คือคือมันเป็นจั่งซี้เนาะทุกคน ปกติหั้นนะแต่ละปีก็เคยกินอยู่เนาะต้มอึ่ง แต่ว่ามาปีนี้หั้นนะต้มอึ่งข้อยคือว่าเป็นสีแบบนี้สุเจ้า คือว่าเป็นสีดำแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าข้อยคิดว่าอันท้องมันแตกออกมาแล้วมีขี้ดินบ่เนาะ แบบมีขี้ทรายหั้นนะ แต่ว่าข้อยก็กวาดเบิ่งอยู่นำหม้อก็บ่มีขี้ทรายเด้ทุกคน แต่บ่เข้าใจว่าเป็นหยังน้ำต้มอึ่งคือว่าเป็นสีดำแบบนี้ทุกคน ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเบิ่งแหน่เด้อ สีบ่เป็นตาแซ่บบ่แท้ว่าเนาะ <laughs> สีดำ แต่ว่ารสชาติก็คือเก่าทุกคน บ่มีอิหยังเปลี่ยนเลย มาทุกคนเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อเนาะ แต่ว่าก็คิดอยู่ได้ว่ากินแล้วสิบ่เมาบ่เนาะ น้ำมันคือว่าเป็นสีแปลกๆ มาพร้อมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าทุกคนเอ้ย แล้วก็แจ่วอันแจ่วหมักเผ็ดแห้ง ใส่ปลาแดก ใส่มะแข่นเนาะทุกคน หอมๆจ้ะ ตำเองใหม่ๆเลย ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ ติดมือ จ้ำแจ่วก่อนนี่ แจ่วปลาแดกใส่หมากแคน อืม สีมันคือดำแท้ แต่ว่ารสชาติแล้วก็กลิ่นมันหั้นนะทุกคน ก็คือเก่าเบิดทุกอย่างเนาะ ต่างแต่สีมัน สีมันคือว่าดำแนวนี้ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อทุกคนเด้อ ว่าสีต้มอึ่งของข้อยมันคือเป็นแบบนี้ อึ่งแม่ไข่ หรือว่าเป็นอึ่งเฒ่าเกินไปบ่เนาะ หรือว่าจั่งใด หรือว่าทางในมัน เดี๋ยวไปซอกเอามาใส่ก่อน เอาแจ่วมาไว้นี่ก่อนนะ โอ๊ย โทษ ซื้ออึ่งมาหนึ่งกิโลทุกคน อึ่งมีไข่แท้หั้นสิประมาณสามโตนี่แหละ คันฮอดเลย เฮาบ่ได้ไปเลือกเอาเนาะ แบบเขาเจ้าขายอันออนไลน์หั้นนะ เฮาก็ฮู้จักเพิ่นอยู่เนาะ บอกเพิ่นว่า เลือกเอาอึ่งแม่ไข่ให้แหน่เด้อว่า แล้วก็สงสัยเพิ่นก็บ่มีหลาย เพิ่นละแบ่งกันเนาะ แบ่งกันใส่หั้นนะ อืม มันคักขนาดทุกคนเอ้ย อึ่งนี่ก็ต้มบักโดนๆ ทุกคนเอ้ย หรือว่าเป็นนำอึ่งเฒ่าโพดหวา น้ำมันจึงเป็นสีเนี่ย น้ำอะไร ใส่ อืม เสียใจเด้ ต้มอึ่งก็เป็นสีนี้ บ่เคยเห็น ทั้งกินแล้วก็ทั้งย้านเบื่อไปนำ อึ่งก็ราคาแพงเด้อทุกคน อืม อืม ເຂົ້າກໍຕິດມືແທ້ວ່າ. ສົດໃສ່น้ำดำก็ย่ามันเนาะ อืม มันคัก คือสิไข่แต่สองตัวนี่แหละทุกคน เพราะว่าอันข้อยซื้อมาหนึ่งกิโลเนาะ แล้วข้อยละอันเลือกเอาแต่ตัวท้องใหญ่ๆนี่มาต้ม ต้มประมาณสองสี่ห้า สอง สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวทุกคน คือสิมีไข่แต่สองตัวนี่แหล้วเนาะ เบิ่งทรงหั้นนะ อันนี้ก็บ่มีไข่ละ อันนี้ก็แม่นอีหลี อืม เสียดายเด้ เสียดายบ่ได้กินอึ่งไข่นะเนาะ